ตอนนี้ถ้าเราจะพาคุณผู้ชมครับเข้ามาพบกับนักแสดงและผู้กำกับจากภาพยนตร์ไทยหนึ่งเรื่องที่เข้าฉายไปเรียบร้อยแล้ว แล้วณตอนนี้อยากจะบอกว่าถ้าไปที่โรงอาจจะหาที่นั่งยากมากๆ เพราะเป็นภาพยนตร์ที่ได้รับความตอบรับนะฮะหรือว่าการตอบรับสูงมากๆ ดีมากๆ เมื่อวานเนี่ยปิดไป สิบ กว่าล้าน
เมื่อวานเท่าไหร่นะ
โอ้โห สิบกว่าล้านสุดยอดมากเลยฮะ
จริงเหรอ
สิบกว่าล้านนะครับ เข้าไปแค่วันสองวันเท่านั้นเองนะครับ เรามาต้อนรับทีมนักแสดงและผู้กำกับนะครับ จากภาพยนตร์เรื่องฉลาดเกมโกงกันดีกว่าครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่บาสผู้กำกับนะครับ แล้วก็นักแสดงด้วยนะครับ ทั้งสี่ท่านเลย
คุณเต๋อได้ดูแล้ว
ดูแล้วเรียบร้อยอยากจะบอกว่าพล็อตเนี่ยฮอลลีวูดยังต้องอาย
ยังงั้นเลยเหรอ
ผมว่าบทด้วยการเขียนด้วยการกำกับของพี่บาสนี่ฉลาดมากรวมไปถึงการแสดงที่มีมิติของน้องๆทุกคน
ก่อนคุยกับผู้กำกับนักแสดงใหม่ของเราแนะนำตัวทีละคนครับ
ครับผมผมเจมส์ธีรดลครับ รับบทเป็นพัดครับ
อืม
อุ้มอิสยาค่ะ รับบทเป็นเกรซค่ะ
ออกแบบชุติมนต์ค่ะ รับบทเป็นลินค่ะ
ครับนนท์ชานนท์ครับ รับบทเป็นแบงค์ครับ
ค่ะ
แล้วแล้วพี่หนวดรับบทเป็นอะไรฮะ
บาสณัฐวุฒิฮะรับบทเป็นผู้กำกับ
รับบทเป็นผู้กำกับ
ธัญญาค่ะ
ครับ
ธัญญาค่ะเป็นแม่ค่ะ
รับบท คุณบาสครับ
ครับผม
คงต้องบอกก่อนเลยว่าเรื่องนี้โอเคถ้ามันสนุกมันอะไรจริง แต่ว่าสิ่งที่ผมใส่ใจมาก ๆก็คือว่า กระแสในโลกออนไลน์เนี่ยมันมาแรงมากๆ แล้วเวลาที่หนังอะไรที่คนพูดว่ามันดีมันดีแล้วดีอีกต้องดูเนี่ย มันจะยิงไปเป็นพันล้านเลยนะ
โอ้โห
คาดหวังถึงจุดนั้นไหมครับตอนนี้
ตอนแรกก็ไม่หวังนะครับ แต่พูดมาตั้งขนาดนี้ตื่นเต้นเลยครับ ก็จริง ๆ ผมว่าเรื่องเรื่องรายได้ก็เป็นแบบถือว่าเป็นโบนัสของคนทำงานเลยครับตอนนี้เราแค่โฟกัสว่าเราพวกเราทุกคนรวมทั้งทีมงานเนี่ยตั้งใจทำหนังให้มันออกมาดีที่สุดเท่าที่มันจะเป็นได้ แล้วก็พอกระแสตอบรับดีคนที่เข้าไปดูหนัง แล้วพูดปากต่อปากมากขึ้นนะก็รู้สึกยินดีและก็ดีใจมากๆครับ
แล้วแล้วเราคัดเลือกนักแสดงน้องๆแต่ละคนเนี่ยจากอะไรอะคะ
หลักๆผมดูโงเห้งก่อนเลย
โงเห้งโงเห้งการเป็นนักแสดงที่ดีต้องเป็นยังไงฮะ
อันนี้เป็นเป็นเป็นวิธีการของผมนะหมายถึงว่าสมมติผมเขียน character อะไรบางอย่างขึ้นมาเนี่ยผมจะมีภาพในหัว แล้วก็ผมจะเรียกน้องๆคนไหนมา cast หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่อย่างพี่พีเคนี่โงเห้งเป็นยังไงฮะ
ตะมุตะมิมาก
ตะมุตะมิ
รักเลย
น่ารักที่สุดนั่นแหละเสร็จแล้วก็ผมก็ต้องดูว่าอ่ะบทนี้น่าจะแบบเข้ากับน้องนักแสดงคนไหนอะไรเงี้ยก็ทั้งสี่คนก็มีโงเห้งที่ใกล้เคียงกับภาพที่ผมมีในหัว
แต่ละคนนี่ยังไงบ้างคะ ลองอธิบายโง่เฮงหน่อยได้ไหมคะ
ยกยกตัวอย่างน้องออกแบบแล้วกัน
น้องออกแบบ
ยกตัวอย่าง
ชื่อเก๋มากเลยออกแบบ
หน้าก็เก๋ชื่อก็เก๋ด้วย
นางแบบ
นั่นแหละซึ่งซึ่งจริงๆอย่างที่พี่พีเคบอกคือน้องเขาเป็นนางแบบมาก่อนแล้วก็แต่ว่าพอเราเห็นน้องเขาตามสื่อต่างๆอะไรเงี้ยด้วยหน้าตาด้วยลุคความแบบนิ่งๆ cool ๆเนี่ยมันตรงกับ character ที่น้องเขารับบทในเรื่องฮะลินคือลินก็จะเป็นแบบเด็กเก่งเด็กฉลาดเป็นเป็นเด็กอัจฉริยะที่มีความแบบ cool ๆเป็นแบบเหมือนมีความเป็นผู้นำคอยสังเกตการคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
มีความกงลี่นิดๆเหมือนกันนะฮะ
เพราะแบบนี้คือนี่คือเรื่องแรกที่เล่นเลยใช่ไหม
เรื่องแรกค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ตื่นเต้นตื่นเต้นมากแล้วก็กดดันเหมือนกัน เพราะว่าแบบเพื่อนๆผ่านการแสดงหมดแล้วเราเป็นแบบเรื่องแรกแล้วก็ครั้งแรกจริง ๆ ก็ทำการบ้านเยอะมาก
แล้วได้ดูตัวเองบนจอใหญ่แล้วเป็นไงครับ
ก็จริงๆ หนูอะตอนที่หนูดูหนูดูในฐานะ คนดูไม่ได้ดูในฐานะนักแสดง ก็เลยรู้สึกว่าชอบหนังเรื่องนี้และรักหนังเรื่องนี้เพราะว่ามันให้ความอบอุ่นกับเรา มันให้แบบเรื่องของครอบครัวนะคะสำหรับมุมมองออกแบบนะ แต่ว่าคนดูเนี่ยยังไงออกแบบไม่ทราบแล้วแต่มุมมองคน
ต้องไปดูแล้วกัน แล้วนนท์นนท์กับเจมส์นี่นี่ผ่านการแสดงมาแล้ว
ครับผม
เรื่องนี้แตกต่างแล้วยากขึ้นไหมผู้ผู้กำกับโหดไหมพูดได้เลยครับ
คือคือเรื่องนี้เป็นหนังเรื่องแรกของผมเหมือนกันนะคือปกติจะเล่นแต่ซีรีส์ใช่อันนี้ก็คือแบบเรื่องแรกเลย แต่ขอพูดใน part ผู้กำกับแล้วกันครับผมผมรู้สึกดีมากแล้วก็เป็นเกียรติมากที่ได้ร่วมงานกับพี่บาสเพราะว่าเฮ้ยเอาจริงๆพอร่วมงานกับพี่บาสเรารู้สึกว่าพี่บาสเป็นผู้กำกับที่เปิดมากแบบคือเหมือนจะมีภาพในหัวไว้อะแต่ว่าพร้อมที่จะให้นักแสดง improvise แล้วก็หาสิ่งที่ดีที่สุดขึ้นมาตลอดนะครับผมแล้วคือวันที่ผมได้ไปดูหนังอะอันเนี้ยผมดูในแบบหลักๆเลยคือผมดูพวก production ดูเรื่องมุมกล้องดูเรื่องการถ่ายอะไรเงี้ยเรื่องการกำกับแล้วผมรู้สึกว่า เรารู้เรารู้สึกดีมากเพราะว่าพี่บาสเป็นผู้กำกับที่เก่งแบบเก่งมากคนหนึ่งเลย
นนท์ครับ
นนท์นะ อ่ะนนท์
เงียบเลย
เอากาแฟสักแก้วก่อน
เป็นไงฮะทำงานกับพี่บาส
ขอคำถามอีกรอบหนึงโอเค
ครับผม
ทำงาน
ทำงานกับผมเป็นไงฮะ
ดีครับผม
อ๋อแรงมันเรื่อง
ไม่
โอเค
คือคือผมก็พูดพูดมาทุกรายการแล้วก็ยังยืนยันคำเดิมครับว่าคือคือพอคือกองหนังมันก็เหมือนกับมีมีผู้กำกับเป็นผู้นำเนาะถ้าเกิดผู้นำดีเหมือนกับเราสามารถสัมผัสได้ถึง passion ในการทำงานของพี่บาสนะครับแล้วก็พอสัมผัสได้ถึง passion ของผู้นำปุ๊บมันก็จะแผ่ต่อให้คนรอบข้างได้แบบมี motivation ในการทำงาน
รับรู้ได้ถามพี่บาสนิดหนึ่งฉลาดเกมโกงเนี่ยหลายคนที่เห็นตัวอย่างไปเนี่ยมันเห็นว่าเด็กกลุ่มหนึ่งเนี่ยนะฮะที่ใช้ความฉลาดของตัวเอง
ครับ
ไปทำมาหากินก็คือไปโกงข้อสอบแบบเนี้ย
ครับ
คนก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะหนังแบบนี้จะทำให้คนที่เข้าไปดูแล้ว อยากจะออกมาโกงข้อสอบอย่างนี้หรือเปล่าพี่บาสว่าไง
จริงๆ ผมใช้พล็อตกับเรื่องการโกงข้อสอบเป็นเครื่องมือมากกว่าเพื่อสื่อสารประเด็นหลักแล้วก็ความคิดที่ผมมีต่อสภาพแวดล้อมรอบข้างอะไรเงี้ยซึ่งถ้าบอกตอนนี้อาจจะ
ครับ
spoil ครับ
ไม่ได้ไม่ได้ห้ามบอก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องเข้าไปดูครับ
เดี๋ยวนิดนึงอุ้มพูดถึง character ตัวเองหน่อย
อ่าของตัวอุ้มรับบทเป็นเกรซซึ่งเกรซเป็นเด็กกิจกรรมค่ะ แล้วก็แบบอยากจะเล่นละครเวที แล้วก็มีเพื่อนสนิทเป็นลิน ซึ่งเป็นคนเรียนเก่ง ซึ่งเราตัวเกรซอะเรียนไม่เก่ง
อืมเอาอย่างนี้อยู่กันต่อในช่วงของ Facebook Live
ครับเดี๋ยวมาไลฟ์กันต่อ
ผมอยากจะคุยกับ กับผู้กำกับพันล้านคนต่อไปคนนี้
ให้ให้ฝากให้ฝากหนังก่อนดีกว่า
ฝากนิดนึงฮะ
ได้ครับ ก็อยากให้ทุกคนเข้าไปดูกันนะฮะเพราะว่าจริงๆ
ครับ
เรื่องนี้โจทย์เรื่องแรกที่โจทย์แรกที่เราอยากทำภาพยนตร์เรื่องนี้คือเราอยากทำหนังวัยรุ่นจารกรรมในแบบไทยสไตล์เหมือนแบบเวลาถ้าเราเราดูหนังฮอลลีวูดแบบพวก Ocean's Eleven อะไรอย่างเงี้ยเราอยากทำในแบบที่มันมีในเมืองไทย
ค่ะ
แล้วก็แต่ในขณะเดียวกันผมเชื่อว่าหลังจากคนดูเข้าไปดูหนังแล้วเนี่ยตอนจบเนี่ยน่าจะได้รับคำถามบางอย่างที่ย้อนกลับไปถามตัวเองได้ว่า อะไรคือสิ่งที่ถูกและผิด
ครับ
อือหือค่ะ
ครับ
โอ้โหอ่ะขอบคุณนักแสดงและผู้กำกับนะฮะ จากฉลาดเกมส์โกงเดี๋ยวคุยกันต่อในไลฟ์นะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
มีคำถามอะไรเดี๋ยวมาฝากไว้ในไลฟ์ เดี๋ยวเราจะมาถามให้ต่อในไลฟ์ครับพี่
ดูเสร็จแล้วอย่าเพิ่งไปไหนฮะ ร่วมกันกด subscribe ก่อนครับ กดเพื่ออะไร เพื่อที่ว่าต่อจากนี้ไปคุณจะได้รับการแจ้งเตือนตลอด ไม่ว่าจะเป็นคลิปไลฟ์คลิปพิเศษ หรือคลิปที่หาดูที่ไหนไม่ได้ แต่แค่หน้า WoodyTalk เท่านั้นกดเลยครับ กดสิครับ เอ้า กดสิ เนี่ยยังไม่กดอีก กด